สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอ คลิปภาคจ่ายไฟแบบสวิตชิ่งกับอาการเสียที่พบบ่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันอีกคือเก่าล่ะครับ มีหยังเขาก็แบ่งปันกันครับสำหรับช่างผู้อยากเรียนรู้ใหม่เด้อครับ ผู้เก่งแล้วก็บ่เป็นหยังครับ วงจรนี้ผมก็สิลอกมาพอคร่าวๆคือกันเด้อครับพอได้อธิบายสู่กันฟังครับ กับบอร์ดทีวี LED ครับ มาประกอบคำอธิบายครับเรามาเริ่มไล่วงจรนิดๆหน่อยๆพอได้รู้กันครับ เริ่มแรกครับ ไฟ220ครับกลับมาครับ ผ่านฟิวก่อนครับ แต่แม้ในวงจรนี้ก็สิ นี่แหละครับ ฟิวครับ ถ้าว่าถอดออกไปแล้ว ผ่านฟิวแล้วก็สิมาเข้าขดลวดครับ ขดลวดกรองความถี่กำจัดความถี่หยังก็ว่าของเพิ่นไปแล้วครับ ขอให้เฮาเข้าใจแบบนี้เด้อครับ ขดลวดนี่ก็คือนี่ครับ นี่ครับ คือขดลวดตัวนี้ครับ แล้วก็มาออกจากขดลวดมาก็สิมาผ่านซี่กำจัดความถี่กรองความถี่ครับ ก็คือซี่ตัวนี้ครับ ออกจากซี่ตัวนี้ครับก็สิมาขดลวดอีกทีนึงครับ นี่คือขดลวดตัวนี้ครับ ครับ ออกจากขดลวดกรองความถี่กำจัดความถี่ตัวที่สองก็สิมาเข้าบิดไดโอดครับ บิดไดโอดแต่แม่นวงจรนี้ก็คืออยู่นี่แหละครับ นี่ครับเรียกกันอยู่4ตัวครับ แต่ว่าถอดออกไปแล้ว2ตัวครับ ครับ บิดไดโอดก็สิทำหน้าที่ครับ rectify ไฟกระแสสลับเป็นไฟกระแสตรงออกมาครับ เฮ็ดให้ไฟกระแสสลับเป็นกระแสตรงครับบิดไดโอด ออกมาแล้วก็สิมาเข้าซี่ตัวนี้ครับ นี่ครับซี่ตัวนี้ครับ ซี่ตัวนี้แหละครับก็สิมีค่าอยู่100ไมโครหรือ47ไมโคร450โวลต์ประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ พอออกจาก C ตัวนี้ครับนี่ C ตัวนี้ ฝั่งบวกก็สิ ไหลมาเข้า ขาของหม้อแปลง switching ครับ นี่ครับ ไหลมาเข้าขาหม้อแปลง switching ตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ผ่านขดลวดในหม้อแปลง switching ครับ ออกมาหา MOSFET หรือว่าทรานซิสเตอร์ครับ มาหา MOSFET หรือทรานซิสเตอร์ก็ว่ากันไปครับ แต่ว่าสำหรับพวกแผ่นนี้ก็สิอยู่ในนี้แหละครับ MOSFET อยู่ในนี้ครับ ไฟบวกอีกส่วนหนึ่งครับก็สิ จาก C ตัวนี้ครับ ก็สิไหลมาผ่าน R ครับ R สตาร์ทเริ่มแรกครับ ตัวนี้ครับ บางวงจรก็มี 2-3 ตัวนะครับ R ตัวนี้เป็นค่าสูงเล็กน้อยครับ100กว่า K ครับ 200 K ขึ้นไปครับ ไหลเข้ามา หา IC ผลิตความถี่ตัวนี้ครับ เพื่อสตาร์ทเริ่มแรกครับ พอถ้า IC ทำงานครับผลิตความถี่ได้แล้วก็จะส่งความถี่มาเข้า แบบ MOSFET หรือทรานซิสเตอร์ตัวนี้แหล้วครับ อยู่ในนี้แล้วครับ อยู่ในนี้ครับ ตัวนี้ก็สิทำงานนะครับพอตัวนี้ทำงานได้ ก็สิเกิด กระแสไฟครับ ฝั่งขาออกครับ เกิดแรงดันไฟกระแสไฟฝั่งขาออก โคดนี้ครับโคดนี้ ก็สิมีไฟขึ้นทันทีครับ ออกมา ไฟประมาณ12โวลต์ถึง18โวลต์ DC นี่แหละครับ ผ่านไดโอด rectifier ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ C filter ตัวหนึ่งครับ ออกมา12โวลต์ถึง18โวลต์ครับออกมาเลี้ยง IC ผลิตความถี่ ครับ อีกคือกันครับ เพื่อทดแทนไฟฝั่งนี้ครับ แล้ว ก็สิมี opto ตัวหนึ่งครับ เพื่อควบคุมแรงดัน ฝั่งขาออกครับ opto ก็สิเป็นเข้า IC ผลิตความถี่นี่แหละครับ IC ผลิตความถี่สำหรับวงจรนี้ก็คือมันรีอยู่ในนี่นะครับ ตัวน้อยๆนะครับ มันรีอยู่นำกันใต้แผ่นนี่แหละครับ อยู่ในมอด ใกล้ๆกันกับ MOSFET อยู่ในนี่แหละครับ เฮา มาเว้าเรียงอาการเสียที่พบ บ่อยที่สุดครับ อาการเริ่มแรกก็คือ พบบ่อยที่สุดก็คือฟิวส์ขาดครับ ฟิวส์ขาด ฟิวส์ขาดนี่ฟิวส์ตัวแรกครับ220โวลต์นี่แหละขาด อุปกรณ์ ที่เฮ็ดให้ฟิวส์ขาด บ่อยที่สุดคือที่พบพ้อมาก็คือครับ bridge ไดโอดช็อตครับ นี่ครับ bridge ไดโอด ช็อต อยู่นี่ก็สิมี4ตัวเรียงกันครับ ตัวใดตัวหนึ่งช็อตครับ ฟิวส์ก็สิขาดทันทีครับ ตัวที่สองครับ อาการฟิวส์ขาดก็คือ MOSFET หรือทรานซิสเตอร์ ที่อยู่ในนี่แหละครับ ช็อตครับระหว่างขา ช็อตในตัวมันระหว่างขา กับแมนทรานซิสเตอร์ขา C กับขา E ช็อตหากันเลยครับ ถ้าตัวนี้ช็อตหรือว่า MOSFET ก็สร้างครับ ถ้าตัวนี้ช็อตฟิวส์ก็ขาดทันทีคือกันครับ อาการที่สองครับ ที่พบพ้อที่บ่อยที่สุดครับ ฟิวส์บ่ขาด ไฟเข้ามาได้ครับ แต่ว่า ไฟ ฝั่งขาออกบ่มีครับบ่เกิดไฟครับ การไฟ เข้ามาได้แต่บ่ทำงานครับ อาการที่สองนี่ก็คือ IC ตัวนี้บ่ผลิตความถี่ครับ สิเกิดจาก IC ตัวนี้เสีย หรือว่า C filter 12ถึง18โวลต์นี่บวมครับ จ่ายไฟบ่ได้ ก็บ่ผลิตความถี่คือกันครับ IC ตัวนี้เสียนี่ครับ บ่ผลิตความถี่ ก็สิเฮ็ดให้ไฟขาออกบ่มี กับ ไฟก็สิมาค้างอยู่นี่แหละครับ C ตัวนี้แหละครับ ไฟสิค้างอยู่ C ตัวนี้ครับ บ่ทำงานครับ ไฟค้างอยู่ C ตัวนี้ครับ นี่ครับ ถ้าไฟเข้ามาได้ครับ เราก็ถอดปลั๊กออกแล้วครับ เราก็วัดตั้งมิเตอร์คูณพันนะครับ คูณพัน DC คูณพันครับ ฝั่งบวกก็จับนี่นะครับ ฝั่งลบจับนี่ครับ เห็นไหมในนี่ก็ ฝั่งบวกจับนี่ฝั่งลบจับนี่ครับ ถ้าไฟค้างเราก็หาแนวมา discharge ออกก่อนครับ เพื่อสิให้ไฟบ่ค้างครับ เพื่อมันสิบ่ได้ช็อตเฮาครับ สำหรับวงจรนี้มันอยู่ในกาวร้อนเด้อครับ ถ้าเฮาซ่อมวัดไฟ เสียบไฟอยู่วัดไฟเนี่ยเฮาก็อย่าเอามือไปแตะในวงจรนี้เด้อครับ มันอาจสิช็อตเฮาได้ครับ วงจร ที่ผมอธิบายอยู่นี่มันอยู่ในกาวร้อนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟัง คร่าวๆ พอซ้ำแบบว่าพอเข้าใจนิดๆหน่อยๆไปครับ แบ่งปันความรู้กันไปครับ ก็ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้ในเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ